เสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงจากบวรล้านนาโศกค,ค่ะห้ามิถุนามมาบรรจบครบรอบชาวอาโศกน้อมนอบหมอบก,กราบถวายเพื่อตอบแทนให้ผู้สอนรู้กายให้รู้บุญตัดอบายจากวิญญาณจะศรัทธาเดินตามหมู่พ่อครูสอนเข่งศีลละ ละนิวรร์ร่วมสืบสารสร้างสังคมชาวอาโศกให้ยืนนานทำจิตใจให้เบิกบานเป็นคนจนจะขยันสร้างสรรค์แล้วเกื้อกูลให้ผลผลิตที่เพิ่มพูลเกิดกุศลเป็นสังคมแบ่งปันกันในหมู่คนให้ชุมชนพุทธแท้แผ่กำจายน้อมกราบนมัสการพร่อครูสมณาโพธิรักผู้เป็นสยังอภินญา ผู้นำสัมมาปฏิบตัติผู้กอบกู้พุทธแท้สู่โลกทำให้ข้า,ขาพเจ้าทั้งหลายได้เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณนบนัดนี้ลูกหลานชาวบาวรลานนาอโศกและญาติธรรมชาวเหนือได้ขอน้อมนำบทเพลงหนึ่งแสงธรรมหมื่นแสงประกายมาร่วมขับร้องเพื่อถวายแด่พ่อครูค่ะ โธิสัตวมีเมตตาช่วยขจัดความโง่เขลาเสียสละเหนื่อยยากลำบากมิเบาเพื่อให้ลูกผู้อ่อนเยาว์้นทุก ในกาลที่พ่อครูย่างเข้าปีที่90พวกเราเหล่าลูกหลานโพธิสัตว์ควรได้ตระหนักถึงโพธิกิจของพ่อครูเข้ามาหลอมรวมกันเป็นกลุ่มหมู่ผนึกแน่นรวมพลังรังสรรธรรมะที่พ่อครูสอนให้เป็นที่พึ่งแก่โลกแก่สังคมพวกเราชาวลานา,นาโศกขอมอดบทเพลงนี้เพื่อเร่งความเพียรเพิ่มสามประสิทธิให้กับเหล่าลูกหลานชาวโศกทุกท่านครับ ทั้งโลกละาล่อหลอมมาหน่งร,มรวมร่วมประสานส,<า>สังคมอริยาประศีอางเดินตามรอยรพอท่านผู้นำพาในยุคที่สังคมไกลล้มเลวเป็นยุคที่คนเลวเดินเชิดหน้า One the dream ไม่มารวงรวงกันสาสังคมอยาม่างบุญนิยมถล่มสิ้นพุทธศาสนามีอาจวังคงพังพินพังพาหนีจะมืดมนโอนทัดการพ่อพาสร้างแผ่นดินอารัย ส่วน <tune> ขอเชิญชวนพวกเราชาวอาโซมาร่วมกันสร้างโลกไปที่นี่เวลาพอเหลือน,น้อยร้อยเต็มทีอีกกี่ปีก็ไม่รมู้จะอ,อยู่กับเราถ้าพอต้องจากจ้อนก้อนกลัาล ขอสินเสียงเหลือเพียงเงาจึงจะเข้ามารวมกัน ชวนพวกเราชาวอาสซมารวมกันสร้างโลกใหม่ที่นี่เวลาพอเลือน้อยร้อยเต็มทีอีกกี่ปีก็ไม่รู้จะอยู่กับเราถ้าหากพ่อต้องจากจอนก่อนกาล จนพอสิ้นเสียงเหลือเพียงเงาจึงจะเข้ามารวมกันกระนันหรือถ้าหากพอต้องจากจรก่อนกาลเราจากโดดเดียวทุกเปลี่ยวเนาจะรอจนพอสิ้นเสียงเหลือเพียงเงาจึงจะเข้ามารวมกัน จะรอจนพอสิ้นเสียงเหลือเพียงเงาจึงจะเข้ามารวมกันกระนั้เหลือจะรอจนพอสิ้นเสียงเหลือเพียงเงาจึงจะเข้ามารวมกันกระนังเหลื ขอเสียงปลบมือดังๆให้กับทางลานในอีกครั้งหนึ่งค่ะลูกหลานชาวอาศกทั่วโลกล่าขออาราธนาให้พ่อครูอยู่สืบสารเพื่อให้พุทธก้าวรุดไกลไปนานๆลูกจะพัฒนาจิตวิญญาณช่วยงานพ่อครู ขอบคุณนะคะต้องชื่นชมสำหรับการแสดงนะคะเป็นเสียงพี่น้อยพลังอย่างมากๆเลยนะคะขอตัวแทนบวรลานาท่านหนึ่งนะค,ะ,คะสองท่านเลยค่ะพี่น้อย มันหนักแล้วค่ะอ๋อสองท่านให้สองลูกสองลูกเดี๋ยวมอบรางวัลให้นะคะเดี๋ยวให้คุณมาตรงกลางไหมคะเดี๋ยวให้ทางคุณยืนอยู่ตรงนี้ตัวแทนจากชุมชนบ้านลาดนะคะหมู่บ้านลาดเานีอโศกมอบให้นะคะขนาดเป็นบวรที่ไม่ใหญ่มากก็ยังเต็มเวทีนะเต็มเลยค่ะอย่าให้ได้รวมนะคะมารับได้เลยนะคะคุณแม่แม่อยู่ด้านนี้ค่ะแม่เป็นผู้มอบนะคะ แม่โกตาม,มาค่ะลูกใหญ่นะคะมอมออันนี้ทานมากเสียงจะเสียงจะหายไหมคะได้รับไปแล้วนะคะอ,คอย่าวางที่พื้น อย่าวางที่พื้นหมายถึงพื้นปูนมันจะไม่สุกนะคะต้องหาอะไรลองแล้วก็อย่าเพิ่งไปผ่าเพราะว่ามีออรอบแรกที่ได้ไปเอาไปผ่ามันไม่สุกนะคะ,ะก็เลยเอาไปเผาให้มันสุกก็เลยได้กินทุเรียนไม่สุกไปเลยนะคะขอบคุณค่ะเสียงประมือแงๆต้นให้กับลานาโศกอีกสักรอบหนึ่งนะคะก็มาตรงกลางนิดนึงนะค,ะค่ะนะ